ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านคณะกรรมการทุกท่านและแขกผู้มีเกียรติทุกคน ดิฉันนางสาวพรชนกคำนา และรายการฉากหนึ่งของชีวิตค่ะ และในสัปดาห์นี้ค่ะเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับท่านพระประวัติและ พระประวัติเกี่ยวกับเรื่องย้อนอดีตของท่านพระมหาพงศธรโดยท่านมีข้อคิดและข้อเตือนใจ และหลักธรรมคุณธรรมสอนนำไปใช้ในชีวิตประจำวันให้แก่ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ และตอนนี้ท่านผู้ชมพร้อมแล้ว ขอให้ท่านผู้ชมได้ปรบมือและ ชื่นความยินดีให้กับทาง รายการเราด้วยค่ะ
โอ้ย โรงเรียนนี้ที่ไหนสอนเนี่ย แก่แล้วแก่สอนไม่รู้เรื่องเลย โอ้ยแต่สียังไม่มีให้หลับ เอาเฮ้ย โอ้โหน่าเบื่อเลยว่ะ ไปดิ ไม่มีตังค์ว่ะ แต่ร้านในตลาดเว้ย เฮ้ยเจอกันเจอกัน
จ้า จะพาไปเก็บค่าแผงที่ตลาดค่ะโอเค น้ำทองไปขายผลไม้ ค่าแผงที่ไหน เอาไปเหรอ เอาไปเลยเนี่ยเอาไปหรือเปล่าเนี่ย นี่อะไรขายทุกวันมันไม่มีวันนี้นะ นี่ตะขบ ขายไม่ได้อะไรเนี่ยเอาเงินมาเลยค่าแผงเมื่อไหร่จะจ่ายมาเจออะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ๊ยเดี๋ยวจะหมดเลยนะแผงเนี่ยแค่หากินเลยพรุ่งนี้เลย สำลีขายหวยได้เยอะหรือยังจ๊ะ ไม่มีอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเอาเงินค่าแผงเนี่ย พรุ่งนี้นะจ๊ะแม่ค้าทุกคนเดี๋ยวเจ๊จะมาเก็บค่าแผงใหม่ถ้ายังไม่ได้เตรียมตัวหาที่ขายใหม่ได้เลยนะจ๊ะไปแม่ค่ะเจ๊
ออกไปนะ
ฝากไปก่อนนะ
เฮ้ยเมื่อกี้ได้ตังค์เท่าไหร่
เออ เจ้าควายเอ้ย ข้าเนี่ยเหนื่อยจริงๆ ข้าเนี่ย <coughs> ส่งลูกไปเรียน ลูกข้าเนี่ยก็ไม่เคยทำอะไรดีให้ข้าเลย <coughs> ข้าเนี่ย
พ่อพ่อไม่เป็นไรนะพ่อ มาจ้ะมา ไหวไหมฉันจะพาไปหาหมอ ไม่เลยนะคะ
เรียนเรียน
สวัสดีครับ คุณลุงเป็นอะไรมาครับ
ข้าทำงานเหนื่อยมากเลยจ้ะ
เดี๋ยวหมอขอตรวจหน่อยนะครับ คุณลุงก็ปกติดีนะครับ แต่คุณลุงอ่อนเพลียไปนิดหน่อย เนื่องจากทำงานหนักนะครับ ลุงต้องพักผ่อนให้มากๆนะครับ ทานอาหารให้ครบ3 มื้อ นะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งพยาบาลให้จัดยาให้คุณลุงนะครับ คุณพยาบาลครับ ยาให้คุณลุง ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณพ่อของคุณนะคะมีอาการหน้ามืดนะคะหมอได้สั่งยาแก้เวียนศีรษะแล้วก็ แก้ความดันโลหิตสูงนะคะแล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ มาค่ะพ่อเดี๋ยวฉันจะพาพ่อกลับบ้านนะ
หูยดีใจจัง มีลูกน่ารักนิสัยดี เรียนก็เก่ง พูดก็เพราะ งานบ้านก็ทำทุกอย่าง นี่แหละนะชีวิต ที่ครอบครัวเรามีความสุขอย่างนี้เนี่ยนะคะ เป็นเพราะว่าเราใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะสามห่วงสองเงื่อนไข ถ้าเราทุกคนมีเหตุผล มีความพอประมาณ มีภูมิคุ้มกัน ครอบครัวของพวกคุณก็จะมีความสุขเหมือนครอบครัวดิฉันนี่แหละค่ะ เอ ว่าแต่ลูกฉันไปไหนนะ
คุณแม่คะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า วันนี้เป็นยังไงบ้างลูก
วันนี้อาจารย์สอนเรื่องมารยาททั้งสามขั้นค่ะคุณแม่ แต่หนูวาดไม่ค่อยสวยเลยนะคะ แต่ก็ได้ที่หนึ่งของโรงเรียนนะคะ
นี่ไม่สวยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอางี้ไปฝึกกันที่ผลงานดีกว่าทำให้แม่และท่านผู้ชมดูดีกว่านะ
ได้ค่ะ มารยาทขั้นที่หนึ่งนะคะ ใช้สำหรับการไหว้พระภิกษุสงฆ์ค่ะ ส่วนมารยาทขั้นที่สองนะคะ ใช้สำหรับการไหว้ผู้ใหญ่แล้วก็ครูอาจารย์ค่ะ ส่วนมารยาทขั้นที่สามนะคะ ใช้สำหรับไหว้รุ่นพี่หรือว่าเพื่อนค่ะ
สวยมาก นี่ลูกจำตะพงได้ไหมลูก
เอ๊ะใช่ตะพงที่อยู่ข้างบ้านเราหรือเปล่าคะคุณแม่
ใช่จ้ะ ตอนนี้ท่านน่ะป่วยหนัก เดี๋ยวเตรียมผลหมากรากไม้ดีๆ แม่จะพาไปเยี่ยมท่าน โอเคไหม
ได้ค่ะ
ให้ลูกมาถึงบ้านแล้วเหรอ
ต้องดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีนะ อย่าทำงานหนักโหมมากอย่าบอกพ่อมา นี่ก็ได้เวลาทานข้าวแล้วเดี๋ยวฉันไปหาซื้อข้าวซื้อยาที่ตลาดก่อนนะจ๊ะ
ครับ
ตะพงกับแม่ขายเอ๋ นี่เราจะไปทวงเงินตะพงกัน
สวัสดี
ตะพงเงินที่ยืมไปเมื่อไหร่จะจ่าย ได้จ่ายเลยนะ ตอนมายืมเนี่ยบอกว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวก็คืนพอถึงตอนทวงเนี่ยนะลีลาจริงเลย
จริงๆครับ
ที่นาแล้วทำไมหายไปเลยที่นา พรุ่งนี้นะถ้าฉันยังไม่ได้เงินคืนจากแก ที่นาควายบ้านแกฉันจะยึดให้หมดเลย ไปป๊อปเป้ค่ะทำไหวไหม
โอ้ยแล้วพ่อจะหาเงินมาจากไหนเนี่ย โอ้ ความรักไอ้คือนี่คือโต๊ะกราบ พ่อ พ่ออยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยนี่ลูก
พ่ออยู่นี่เหรอ พ่อ ตองขอตังค์หน่อยพ่อ
ตองจะทำอะไรลูก
ตองยังจะจ่ายค่าเทอม ค่าหนังสือเรียน ค่าอุปกรณ์การเรียนต่างๆโรงเรียนต้องจองมาแล้วนะพ่อ
เอาเงินเท่าไหร่ลูก
ประมาณ50,000 กว่าบาทอะพ่อพ่อต้องหามาให้
โอ้ตองเอ้ยพ่อไม่มีจริง
ได้นะ พ่อไม่มีได้ไงล่ะพวกผมจะทำยังไงเนี่ย
เอาอีกแล้วนะพี่สองวันวันกลับมาขอแต่เงินพ่อใครจะสนใจมาดูแลฉันดูแลพ่อบ้างไหม
หุบปากไปเลยนะไอ้น้องปากดีเดี๋ยวพี่จะตบสั่งสอนซะเลย
หยุดหยุด
พี่กล้าไหมล่ะฉันพูดอะไรอ่ะมันไม่ใช่ความจริงหรือยังไง
พ่อฟังผมผมจะสั่งสอนน้อง
พ่อ พ่อ พ่อจ๋าพ่อพี่สองทำอะไรของพ่อก่อนใครก็ได้ค่ะช่วยด้วยช่วยด้วย
พ่อเป็นอะไรเนี่ย พ่อ
ช่วยด้วยค่ะ
ตองเอ้ย
พ่อ
ตองฟังพ่อนะ พ่อเนี่ย พ่ออยากให้ลูกเป็นเด็กดีตั้งใจเรียน
พ่อ พ่อเป็นอะไรไปเนี่ย
พ่อเนี่ยจะได้มีงานมีการอยู่ดูแลน้องด้วยนะ แม่ก็ ด้วย
พ่อ
พ่อรักลูกนะ
พ่ออย่าทิ้งต่อไปนะ พ่อ พ่ออย่าทิ้งต่อไปนะ พ่อ พ่ออย่าทิ้งต่อไปนะพ่อ ผมขอโทษพ่อ
นี่แหละต๋องเป็นบทเรียนของชีวิต เมื่อท่านมีชีวิตอยู่ ไม่รู้จักกตัญญูกตเวที ไม่รักน้อง
พ่อ
รู้หรือยังว่าบทเรียนชีวิตครั้งนี้มันหนักหนาขนาดไหน
รู้แล้วครับนะ
สัญญากับน้าได้ไหม
พ่อ
ว่าจะเป็นเด็กดี ดูแลน้องดูแลที่นาแห่งนี้ให้พ่อ
สัญญาครับนะ ผมจะไม่ทำอีกแล้ว พ่อ พ่ออย่าทิ้งผมไปนะพ่อ พ่อ
ใช่มันลงไม่ได้มันเห็นไม่ครบอะ ฮะ มันเห็นไม่ครบอะ เลือดดิเลือด ฮะ
จะเป็นคนดีของพ่อให้ได้ จะทำให้ พ่อรู้ใจ เมื่อใดที่ได้มองตา จะทำให้รู้ว่าลูกรักพ่อเท่าฟ้า จะทำให้พ่อเห็นค่า แม้ว่ามันยังห่างไกล จะคอยดูแล take care ไม่ห่าง จะทำให้พ่อทุกอย่าง แค่สั่งผ่านทางหัวใจ ตั้งแต่วันนี้ ลูกจะทำหน้าที่กูให้ ตราบจนสิ้นลมหายใจ จะให้แต่ความรักจริง ยามมีปัญหา จะให้เห็นหน้าคนแรก จะเป็นคนแบกความทุกข์ของพ่อไปทิ้ง ในคืนหนาวเย็น ลูกจะเป็นอุ่นไอให้อิง จะทำเพื่อพ่อทุกสิ่ง ลูกจะไม่ทิ้งคนดี